ครับ
สวัสดีค่ะวันเดอร์เฟรมค่ะ
ครับเรื่องนี้เล่นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องแรก
แรกเต็มรูปแบบ
เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้แสดงแบบเป็นรูปแบบนะคะ ก็ตื่นเต้นมาก
character เป็นยังไงบ้างครับ
character จริงๆ ไม่ได้ห่างจากเรามากแต่ว่าเขาจะมีความพิเศษในแบบของเขาเนาะเล่าก่อนว่า character นี้ชื่อนิกกี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวละครที่เฟรมรักมากเหมือนเขาเป็นคนที่มีความเชื่อของเขาแล้วเขาก็จะแบบ เป็นคนที่ต่อสู้เพื่อความเชื่อของตัวเอง
แล้วสไตล์การแต่งตัวนี่คือเราแบบตาม character หรือว่าเราขอออกแบบดีไซน์เอง
เป็นตัวเราเองก่อน
หนูไม่ได้ดีไซน์เขาดีไซน์มาให้เหมือนเขารู้ว่าหนูชอบสีชมพูมันก็เลยเป็นสีชมพูเลยค่ะดำชมพู
แล้วเราต้องเล่นแบบCG อะไรเป็นยังไงบ้าง
จริงๆการเล่นกับ CG มันยากตรงที่ว่าคือเราอะพื้นฐานการแสดงก็คือไม่ได้เท่าคนอื่นอยู่แล้วเนาะเราก็เลยแบบต้องจินตนาการเยอะค่ะ ก็ต้อง work hard แล้วก็ทำการบ้านเยอะค่ะ
แล้วเบื้อง
ที่เราเป็นสายร้องแต่ว่าเนี้ยต้องมาแสดงเราต้อง acting coach ในการแสดงหรือเวิร์กช็อปเพิ่มครับเยอะไหมครับ
มีการเวิร์กช็อปก่อนที่จะเริ่มถ่ายอยู่ระดับหนึ่งเลยค่ะบอกว่าเราก็อยากเวิร์กช็อปเนาะเพราะว่าอยากทำให้มันดีที่สุดนะคะ
แล้วเบื้องหลังการถ่ายทำในภายในกองเป็นยังไงบ้าง
ในกองสนุกมากอาหารกองอร่อยมาก
ข้าวกองอร่อย
ข้าวกองอร่อยเวอร์กินทุกวัน แต่ว่าแบบเหมือนเราได้เพื่อนแก๊งใหม่ ๆ มาด้วย ทุกคนก็คือน่ารักแบบน่ารักจริงๆอันนี้แบบไม่ได้ตอบดารานะทุกคนน่ารักแล้วก็เราก็นัดกันต่อมากินข้าวข้างนอกกันต่อด้วย ทุกวันนี้ปิดกองไปแล้วก็ยังเจอกันอยู่ค่ะ
ครับ
เซิร์ฟนิดนึง character ตัวละครเนี้ยกับตัวเรามันมีอะไรเหมือนหรือต่างกันบ้าง
หนูว่าเขาเป็นคน แปลกๆเหมือนกัน <laughs> คือหนูจะมีความสวิงในการแบบว่าในเรื่องของอารมณ์ด้วย ซึ่งตัวเองก็เป็น แล้วก็มีความเชื่อที่มั่นคงในความเชื่อของตัวเอง หนูก็จะเป็นคนเชื่อเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบหนูมีความเชื่อ แล้วหนูก็จะเชื่อมันแต่ว่าตัวละครเนี้ยก็จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากๆ
ครับนี่
ก็
อัปเดตผลงานเพลงหน่อยครับ
ตอนนี้กำลังซุ่มไม่ซุ่มแล้วแหละทำอัลบั้มของตัวเองอยู่นะคะ เป็นอัลบั้มแรกของ Wonder Frame เลย ไม่เคยทำอัลบั้มมาก่อน เพราะฉะนั้นรอติดตามได้ต้นปีหน้าค่ะ
ตอนนี้งานแล้วจะเป็นแนวทางไหนหรือมีแนวอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อยากให้รอดูจริง ๆ มันมีหลายแนวที่คนอาจจะไม่คิดว่าเราจะทำด้วยค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วย เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีว่าจะปล่อยเมื่อไหร่
ตอนนี้งานโชว์นี่ทะลุยาวเลยปีใหม่ไปเลยไหมครับ
อุ้ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นยังจ้างได้อีกเพิ่งกลับมาเต้นได้ค่ะ ก็เลยกำลังลื้อๆแบบกระดูกเพิ่งติดก็เลยแจ้งตรงนี้เลยว่ารับได้แบบหลายโชว์เลยค่ะ
อัปเดตเรื่องที่ว่าการอุบัติเหตุตรงนี้นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ขาหาย100%แล้วค่ะ ตอนแรกขาหักแล้วก็ตอนนี้กระดูกเชื่อมกัน100%แล้วค่ะ
แล้วเห็นแบบโดนดราม่าเรื่อง body ไปแล้วยังไงเรายังไงบ้างหลังจากที่เราได้ระบายออกไปทาง
ใช่ใช่
TikTok แล้ว
หนูก็รู้สึก ตอนนั้นก็เสียใจค่ะ ที่แบบคนมาว่าเราอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกโอเคแล้วแหละดีขึ้นแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะ แล้วก็หลาย ๆ คนทำให้เราได้รู้ว่า
สำหรับทุกท่านนะครับที่ ชมภาพยนตร์นะครับรอบพิเศษ SLYTH โปรเจกต์ล่านะครับ
คนที่เกลียดเราอ่ะจริง ๆไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นหรอกคนที่รักเรามีเยอะกว่านั้นอีกเยอะค่ะ
ตอนนี้นะครับภาพยนตร์ของเรากำลังจะเริ่มฉายแล้วนะครับในเวลา2 ทุ่มตรงครับโรงภาพยนตร์ที่4 ครับสยามภาวราและ
คือแบบว่าอย่าไปใส่ใจในสิ่งที่เขาพูด หรือว่าจะฟ้องหรืออะไรยังไงไหม
ใช่แต่ไม่ได้ฟ้องหรอกค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้ไปทำกับคนอื่นอีก
โรงภาพยนตร์ที่ 8 ครับขึ้นเลยทุกท่านนะครับไปชั้น 6 ได้เลยนะครับ
ก็แปลว่าตอนนี้ก็คือแบบ
โรงภาพยนตร์ที่ 4นะครับและโรงภาพยนตร์ที่ 8นะครับอยู่ที่ชั้น6นะ
เราคิดว่าเราโอเคแล้ว body เราโอเค
หนูโอเคจริงๆหนูก็ happy กับตัวเองตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองอ้วนจนเขาทักว่าหนูอ้วนหนูก็เลยแบบอ้าวอ้วนเหรอ
ครับลูกค้าสามารถจะขึ้นได้นะครับบริเวณตรงในลิฟต์ของเรา อยู่บริเวณชั้น 6 ครับสำหรับในโรงภาพยนตร์ที่4 นะครับเมื่อภาพยนตร์จบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนผมมองก็ยังโอเคไม่ ได้ติดอะไรก็ยังแบบสามารถ
เราจะมีช่วง Q&A นะครับขอ
เต้นได้
ใช่ก็ยังแข็งแรงดีแต่ว่าก็ตอนนี้ออกกำลังกายให้ร่างกาย
ให้ทุกท่านนะครับ รออยู่สักครู่ครับ
firm ขึ้นค่ะ
สำหรับตอนนี้นะครับภาพยนตร์ของเรากำลังจะเริ่มฉายแล้วนะครับสำหรับ SLYTH โปรเจกต์ล่ารอบ
อยู่ที่เรามีความสุขกับรูปร่างกับ ตัวเราแค่ไหนมากกว่ากัน
จริงๆก็มีความสุขนะแบบ
พิเศษครับโรงภาพยนตร์ที่ 4 และโรงภาพยนตร์ที่ 8 ครับ
ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องเปลี่ยนอะไร แต่ว่าก็อยากเป็นคนที่ดีขึ้น
ขอบคุณครับ
แบบแข็งแรงขึ้น firm ขึ้นในทุกๆวันค่ะ
ครับ
สุดท้ายอยากให้อวยพรปีใหม่เลยครับ
ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ปีนี้เรายังไม่ถูกหวยนะคะ ก็ขอให้ปีหน้าเราถูกหวยกันเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะเฮงเฮงปังปังรวยๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ